คุณม้าแก เบียร์ขึ้นครับ ม้าขึ้น โคนขึ้น โคนขึ้น เบียร์ขึ้น โคนขึ้น ไปไปไปเร็ว บุกเลย บุกรัวๆ ไปครับเม็ด โคนขึ้นไป เฮ้ย โคนก้าวร้าวว่ะ ทิ่มขึ้นไปครับ กินครับผม อืม กินครับ อืม เรือจอหน่อยดีกว่า โอ้ดันดันลงมาเลยเว้ย เราเสียมาว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ลองดู ลองแลกกัน เขาน่าจะกินม้าเราก่อนนะครับ ไป เรากินตัวนี้ โอเค ดันโคนไปตัวนู้นเหรอ ไปครับ เป็ดมาเว้ย ไป ทิ่มใส่โคนไปเลย โอเค กินลุกเข้าไปครับ กิน เฮ้ย อีกทีเดียวเขาตายนี่หว่าท่านผู้ชม ผมน่าจะรีบลุกอย่างนี้ เออ โอเค ขอบคุณครับ คุณบลูเบอร์รี่ เอ้า ไม่เล่นเหรอ มาเล่นกันครับ ไปโคนขึ้น มาขึ้น เฮ้ย บุกด้านข้างเว้ย อ่ะ แยงเลย แย่ แย่เข้าไป ดันขึ้นไปครับ ไปครับ เม็ด เนื้อจอไว้ กระเถิบครับ กระเถิบ กระเถิบครับ กระเถิบ มากระเถิบครับ อือฮึ ไปโดดเลยแล้วกัน โคนบังเว้ย ของโคนบังว่ะ แป๊บนะท่านผู้ชม อืม ถ้าผมกินชึบ กินชึบ กินลูกขุนนะหุ่นนี้ไปทางนั้นโอเคได้เบรกตัวหนึ่ง ไปซ้อนดีกว่า เต็มช้อนเต็มช้อน เต็มช้อน อืมดันเบียร์มาแล้ว นั่นมาตัวนั้นก็ เอออะถอยดีกว่า บุกไม่ขึ้น ซิกแซกครับ กินครับผม ต่อไปเลยครับม้า ไม่เฮ้ยเดี๋ยวให้ให้กินฟรีอะกินนะ ให้กินฟรีกินนะเว้ย ทำไมเขาให้กินฟรีวะหรือว่าเขาลืมดู ถอย เบอร์เบอรี่อะไรของเขาวะเนี่ย ไปละม้าเราโดดกินโคนดีกว่า โคนถอย ไปม้าไปอีกตัว อีกแหละ กินครับกินครับอืม ถอยตาเดิม กินครับ อืม นี่ดี กินเข้าไป เอาม้ากินเลยเว้ย ม้ากินงี้เราก็ต้องกินแล้วล่ะมากินเข้าไป อ่ะทิมเขาครับทิมใส่เม็ด อืมผมน่าจะรีบกินในตัวนี้ก่อนวะ โดนโคนเลยเว้ย อืม นะถอยลงมาไม่เป็นไร กินโคนแทนที่จะไปกินมากินเม็ดกินตัวนี้ไปก่อน โอเค ไปออกด้านนี้ดีกว่า หนีครับผม อืมเจ้าเรือลงมาเว้ย อ่ะโดดม้าขึ้นไปแล้วกัน กินลูกกินเรือ ขึ้นไป ผูกไว้ครับผูกไว้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมกระโดดลุกกินเรือได้นี่หว่าท่านผู้ชม ผมพลาดอีกแหละ ไปกินเบี้ยโถลุกกินเรือได้ โอเค อ่ะไปครับเดี๋ยวเราจะได้เอาเรือขึ้นเลย มากินเบี้ย อ่ะกินครับ เอามาอุดนะครับ อ่ะลุกไปก่อนหนึ่งทีดีกว่า ตัวที่หนีไปไหน หนีไปตอนนั้น โหมันน่าเหลือเกินเอาหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม กินเลยดีกว่า อ่าลงมาลุกก่อนหนึ่งทีนะครับ ไปครับกินครับ อืม ลุกเข้าไปครับ โอเค กินโคน อืม นะกินเข้าไป กินให้หมดแล้วกัน โอเคอีกรอบไหมอีกรอบไหมนะมา มาขึ้นไป คนขึ้นครับ คนขึ้นครับ เม็ดขึ้นครับ เบียร์ขึ้นครับ ม้าขึ้นไป ไปเบียร์ขึ้น คนขึ้น ขุนขึ้น อืม จ่อก่อนตัวที่หนึ่ง หน้าคุณ อ่ะทีมขึ้นไป กิน ดันขึ้นไป อืม ไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะทิ่มม้าเราแล้วเดประเด็น ผมซ้อนเรือไม่ทันว่ะท่านผู้ชม โอเค อ่ะ ทิ่มไปเลยดีไหม เอ้ยอย่าเพิ่งแล้วกัน อ่ะ เตรียมตัวซ้อนเรือดีกว่า โอ้โห พี่เขาจะเอาเราให้เละ เอาเราให้เละเลยเหรอ อ่ะ ซ้อนแล้ว กินครับ มาเราก็จะกระเด็นแล้วเว้ย เฮ้ย อ่ะ ทิ่มขึ้นไปเลย แลกกัน เฮ้ย กิน เดี๋ยวเรากินลูกก่อนได้นะผู้ชม เฮ้ย เอามากินไป กิน เสร็จโจร ลูกกินมาครับ